สวัสดีครับมื้อนี้พามาเอาควายออกคอก พากันยืนถ่ายอยู่ในคอก สลอชะแลแล้วเห็นตามาเตรียมสิออกคอกแล้ว พุ่นจิมมี่ จิมมี่มายืนรอแล้วจิมมี่เข้ามาพี่เร็วๆอยู่บางหันมันแดดกล้องเลี้ยวบ่เห็น <laughs> เข้ามาพี่มี่มี่มี่เข้ามา มาปล่อยควายออกคอกน้ำกันได้พี่น้องเด้อ พากันมายืนทาแล้ว <laughs>
ออกแล้วนี่
ได้เวลาออกมายืนทาสลอซะแล้วแล้ว พร้อมกับหนุ่มจิมมี่พระเอกของเรา มายืนรออยู่หน้าคอกเรียบร้อย บอกว่าให้ลงมาพี่จิมมี่ มาพี่เร็วๆ
ปล่อยผมได้หอบหญ้าใส่ไว้ให้
ไปมองเก้าวันไม่ใช่เนี่ย
ก็ออกมานี่ละ
ครับออกไปทางเก้านี่แหละวะเจ้า
แม่น ทางมันมุ้ยมองไปเนี่ย
เขาเจ้าไถหมดแล้ว
เมื่อไปบนแล้ว
ครับเขาเจ้าอยากไถหน้าไถหยังไถหุดไปหมดแล้ว เขาผมหุดไปตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่เกี่ยวเขาออกบ่ได้ไปหุดอีกอยู่ กะว่าบ่หุดหลายรอบดอก ไถบัดนี้ก็หว่านเลยแล้วก็ปั้นเอารถ
มาเลยเจ้าสิ
แม่นครับ ไถหลายเทื่อแล้วทอเปลืองซั่นดอก
แม่น
ได้เข้าซ้ำเก่าอยู่ อ่าออกมาแล้วครับมาไปไปไป จิมมี่มาเด้อ นะนะนะอย่าบ่เอาไปไปไปกินข้างนอกไปไหม ไปไป ไปไปอย่าจะกลับมากินอยู่ห้างมือแรง
แรงแรง
มือแรงยังไม่กินไปไปออกไปออกไป
เราไม่หนีเขายังมองหอกอยากไปหาไว้
ครับเอาของนี่คนละเจ้ามันบ่นี่
คนละเจ้า
อืม
อันนี้อันนี้ของพี่ชาย
ครับผมว่าแม่นของเจ้าผู้เดียว <laughs> ยอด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  เสร็จแล้วพระเอกผมไปก่อนละที่พระเอก
ไปทางไหนเลยบุ
<laughs> ออกไปอยู่ข้างหน้าพุ่นยืนอยู่ถนนใหญ่พุ่น บ่ลงนอนน้ำหมองนี้ก่อนดิ
น้าน้อยมองเก้านี่มองไป
ไปจิมมี่เอา เอาควายไปเลี้ยงไปแล้วไปพุ่นควายไปแล้วไปไหม ไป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 แม่โคเขาเห็นงานแล้วเนี่ย ยางน้ำกรดจิมมี่ครับผม ตอนควายออกไปทงไปทา เอาออกไปหากินยา พระเอกของเราคือนายจิมมี่ไปลงเล่นน้ำขี้ตมไม่เลย มันยังคือแว่เขาไปหันที่แว่ไปยัง โอ้จะไปเอาเฟืองใส่ห้างไว้ก่อน ครับ จิมมี่เฝ้าไว้นะ ตาว่าพักไว้ดีจักหน่อยกันจะค่อยว่ากันไหม
นี่กินน้ำมึง
พระเอกของเราวันนี้คือนายจิมมี่ หมาเลี้ยงควาย น้องจิมมี่เฮา ฝูงควายก็เอาไว้มองนี่ก่อนเราสันทุตาไป ว่าไปเอา เฟี้ยงใส่ห้างไว้ควายก่อนจากสิมา ปล่อยลงไปเลี้ยง กลับมามือแรกก็ได้กินเลย พระเอกใหญ่ ของเรานะครับ มื้อนี้จะไปเลี้ยงทางไหนจิมมี่อ่ะมื้อนี้เอาควายไปเลี้ยงทางใด ไปไปไปตอนควายกัน ไปปะ นั่นนั่นนั่นคันไดเฟียเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ คันไดเฟีย <laughs> เอากอดขากอดขาเร็วๆ มากอดขาเร็วๆจิมมี่ เอาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพร้อมกับหนุ่มจิมมี่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม